พี่เวเปิดให้น้อง แล้วก็หนีไปเล่นของมึง
เค้ก
ดูด้วยกันนั่งลงอย่าใกล้ปลั๊กไฟ เออ วางไว้นั่นแหละ
โอเค หัวใจ นี่ เอ๊ะ
พี่เวไม่ต้องไปยุ่งกับเขา มึงก็ดูของมึง ดูของมึงไป
อย่ามาใกล้
เว วันเว ดูด้วยกันให้น้องดูด้วย อีเวมันก็ดูเฉยๆ ดีนะมันเปิดให้น่ะ ถ้างั้นมึงจะเปิดเป็นไหมล่ะ ตั้งดีๆ ให้น้องดูด้วย
แผนกเสื้อผ้า ชุดและรองเท้าแบบไหนที่คุณชอบ <laughs> อันนี้ดูดีทีเดียวเลย ผมชอบมันแล้วล่ะ พอดีกับคุณเป๊ะเลย หล่อจังเลย ผมพร้อมทุกอย่างแล้ว ขอบคุณนะ มีอะไรที่เราต้องซื้ออีก
แผนกของเล่น
ผมอยากได้ของเล่นนี้ มันอยู่ไหนนะ
อย่ามานั่งใกล้ อย่ามานั่งใกล้พี่เอ
โอ้ ย มันยังบ่จบกันอยู่บ่ปัญหานี่
เราได้ทุกอย่างที่เราต้องการแล้ว
เมยนี่ก็ ให้น้องมันดูด้วยสิ
เราไปจ่ายเงินกัน
มึงแล้วมึงจะหมุนไปไหน
ก็
อีเวก็เลี่ยงของมัน
หนูไม่อยากให้ดูพี่เวย์
เสื้อ แผนกเค้ก
กวางเรนเดียร์ของเล่น
รองเท้า
คุณต้องการชำระอย่างไรครับ
วันเวมึงอย่าไปวุ่นวายกับพวกมัน
การชำระเงินมือถือ
แล้วพบกันอีกครั้ง
การเอากระเป๋าใส่ของช้อปปิ้งของตัวเองมาซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยิ่งขึ้นนะ ที่รักขอบใจที่ช่วยนะ เยี่ยมไปเลย รหัสของพวกเราคืออะไรนะ 922 9 2 2
หยัง
ดูสิกิกกี้ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ซูเปอร์มาร์เก็ต เย้ เราไปช้อปปิ้งกัน
ของเล่นควรถูกใส่ในตู้ล็อกเกอร์ก่อน และไม่สามารถเอาเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตได้
เราซื้อ